วิ่งวิ่งไปที่หมู่บ้านก่อนเลย กูเชี่ยกูเกือบ
ทิ้งกันเลย คือเพื่อนผมทิ้งกันเลยครับผม
เอา
<chuckles> ทิ้งทิ้งกันเลย
<laughs> เอากระโดด
แม็ก
คุณเป็นอ่ะ
ติดเชื้อ
เชีย
ทำไม
นัดนัดก่อนนะ
ทำไมวะ คือ คือ ไอ้นั้นก็ติดเชื้อซอม เอแวมไพร์มา อันนี้มาติดเชื้อซอมบี้อีก
เจ๋
เฮ้ย
เอ็น กูยังไม่ได้กดอัดไอ้สัส มองไปทางนั้นกด เอฟ ห้า อ่ะ
ไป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 
พูดเปิดยังไงวะ คุณพูดเปิดยังไงดีจริง
สวัสดีครับ วันนี้
วันนี้
<chuckles> พูดดิ เราจะมา
วันนี้ เราจะมา
<chuckles> เล่น Minecraft
<laughs> เลยแบกครับ
<chuckles>
เชี่ย
ในหมด
แม่ง
ที่มี ในหมดที่มีชื่อว่า
ในบทที่มีชื่อว่า
<chuckles> Cursed Walking อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
Cursed Walking ครับ
เออครับผม
เออสัตว์เลยไปฮะ
ไปเถอะ <chuckles> หาทำอุ้ยมีมุมมองบุคคลที่สามด้วย
ใช่
มีแดดด้วยดิ ใช่ไหม แดดอะ แดดแดดกด
แดดไงวะ
R
กดไอใช่ไหม
ชิงเนี่ยชิงหลบชิงหลบ มันเป็นดอชไม่ใช่แดด
ทำไมกูกลายเป็น แบบ reload กระสุนวะ ตัว อาร์ ใช่ไหม
<chuckles> มันก็เป็นปุ่มเดียวกันอะ
นี่เราต้องไปไหนเนี่ย
จะรู้ไหมล่ะ Minecraft มันมีเป้าหมายด้วยเหรอ
หรือจะขึ้นไปบนต้นซากุระนั่นน่ะ
เออ
เห็นไหม
นะ
อ่าซากุระ
ไปซากุระเมืองไทยปะ
น่าจะ ไปก่อนไป
shader นี้โคตรมึนตา
อือฮึ
มันดูแบบเป็น motion blur เวลาหันอะแป๊บนึงนะ เปลี่ยน shader ก่อน อย่างแรกเราต้องหาอะไรที่อยู่อาศัยปะเล่น Minecraft อย่างแรกต้องหาที่อยู่อาศัยหาถ้ำ
ใช่ reload กระสุนแป๊บ
นี่แหละ เราจะตัดต้นซากุระสักต้นหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเราจะเหลือหนึ่งต้นไว้เป็นจุดค้ำแหล่งเราเอ้ตรงนี้ทำเป็นฐานเราได้เลยนะ
เฮ้ยแกะ อ่ะจากตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ก็ได้ แต่เราต้องเลือกก่อนว่าเราจะ
มันคือความเป็นจริง
เราจะเอาตรงไหนก่อน
อืม อืม โอเค
เราจะทำเป็นฐานแบบเป็นปราสาทเลยอะกับปราสาทบนภูเขาอะเชโดพูดเฟ้อฝันมาก
เชีย
รออยู่นี่นะ เดี๋ยวไปตัดไม้ให้
คือจะสร้างตรงนี้เหรอ
เออตรงนี้แหละ ไอเราก็เดินมาไกลมาก
อืม
มาฝั่งนี้เพื่อมาขุดไม้อะ
เดี๋ยววางเสียงแป๊บ
เสียงอะไรวะ
เสียงกาโคตรดังเลย
อ๋อเสียงผึ้ง
เชี่ยมีนกหัวขวานด้วย
ระวังมันฟันนะ
ฮะ <laughs> เชียดิ
<chuckles> หัวขวานไง
ไม่ใช่ว่ามัน ไม่ใช่ว่ามันจามเหรอ
แต่อย่างหนึ่งที่ไม่ที่ไม่สมจริงนะครับ
คือตัดไม้
ฟิสิกส์ เสียงอะไรวะ กลับก่อนก็ได้
เริ่มมืดแล้วอ่ะ
มืดเร็วนะแต่คือ shader shader ผมมันทำให้สว่างครับ
อืม
มันมันสว่างในสายตาเราแต่สายตาคนดูมันปวดตา
เออ เออ
ก็เลยต้องไปบีบแสงขึ้นมาอีกอะ
เอา เฮ้ยแม่งหรือจะไปแคมป์นู้นดีวะเห็นไหมบ้านนั้นมันมีไฟด้วยอ่ะ
เอาเป็นว่างั้นแบบนี้ก่อน เราไปนอนตรงนู้นก่อนนะวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราค่อยกลับมาตรงนี้เอาเตียงมาด้วยแล้วก็ทำเลย
โอเค
แต่วันนี้ไปตรงนู้นก่อน เกิดแล้วครับตัวอะไรน
เฮ้ยเฮ้ ยี่
นั่นอะไรอ่ะ
เกิดเกิดแล้วเกิดแล้วผีผี แต่ม่วงม่วงแสงเมื่อกี้ไม่รู้ว่าคืออะไร
คือพี่ มีแสงด้วยเหรอ มันตามเสียงนะ
เออเนาะ
วิ่งด้วยวิ่งด้วย
วิ่งวิ่งไปที่หมู่บ้านก่อนเลย โอ้เชี่ยโอ้เกือบ
ทิ้งกันเลยคือเพื่อนผมทิ้งกันเลยครับผม
เอา
<laughs> ทิ้งทิ้งกันเลย
<laughs> เอากันด้วย
โอ้สภาพ แน่ใจว่าปลอดภัย
มีที่นอนไหม
มีขอแล้วกัน
เตียงโอเคหาอีกเตียงหนึ่ง
โอ๊ยอ้าว
ครับสวยที่ข้างในมีซอมบี้
พุ่งมาโดนไฟ
มีปืนด้วยอุ้ยเจ๋งว่ะเจมส์ ใช้ได้ไหม เอา
เฮ้ย reload ไม่ได้วัด
กดอาร์
กระสุนมีหมดด้วยเหรอไอเชียมีหมดกระสุน
ใช่มีหมดไอ้เชี่ย กระสุนไม่มีหมดสิบแปด โอเคเดี๋ยวกูพาที่นอนแป๊บอุ้ย
แม็กมันตีมันตีประตูแม็กมันตีประตู
เชี่ยตกใจเหมือนเมื่อกี้เสียง ตีอะไรตีโอ๊ยโอ๊ยกลับมา เจ็บเจ็บ กูต้องขับโต๊ะคราฟใหม่ใช่ไหมเนี่ย เปิดเปิดคราฟไปแล้วแหละและ
เก็บปืนครับผมเก็บปืนครับผมเพราะฉะนั้น ต้องไปแล้ววะ
ไปไปดูบ้านอื่นดีกว่า
สรุปเป็นหมู่บ้านร้าง
เฮ้ยอย่างน้อยก็คราฟคราฟคราฟดาบก่อนไหม
เนี่ยครับมาแล้วเนี่ย
เราเรายังไม่มีไง
บอกตัวเองบอกตัวเองกัน ก่อนที่จะบอกคนอื่นบอกตัวเองกัน คนปะวะเออคนแถม เขามาอยู่ในนี้สามคนด้วย
เจมส์
มอด อะไร
เสียงอะไรวะ
มีเสียงด้วยเหรอ
ใช่มันเหมือนเสียงเหมือนสาดเสียงเสียงสาดน้ำอ่ะ หรือเสียงลมวะ
เสียงล้ม หลอนแล้ว
โอ้ ย ขโมยเตียงแป๊บ
ทำเฮ้ยเสียงอะไร
อ๋อเสียง เอ็น พี ซี เมื่อกี้
เฮ้ยมันมีเสียงจริงๆนะเว้ย
อืม
เสียงกระซิบแบบแบบ Hello Hello
อืมเชีย
แล้วก็เลมตีมันโอ้โห
เอ๊ะแต่ว่า
ที ทีเดียวบินเลยเมื่อกี้ โอ้แล้วคือการตั้งไฟหมู่บ้านนี้นะครับโคตรปลอดภัยในการเดิน
ข้างบนเป็นหิมะ แต่ว่าในหนังส่วนมาก ทางเหนือจะปลอดภัย เฮ้ยอะไรวะนั่น
นี่ปลอดภัยแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยเจ็บมากแม็กตีโคตรแรง อุ้ย อะไรอะ
ผีอะไรวะไม่รู้
แม็ก
คุณเป็นอ่า
ติดเชื้อ มันแก้ยังไง เดี๋ยว
ไม่รู้ดิ
อันนี้มันสมุด
น็อตน็อต
อันนี้มันสมุด
สมุดแอนิมอล
สมุดแนะนำสัตว์ นอนต้องหาที่นอนแล้ว
นอนละ นอนนอนก่อนนะ
ทำไม ทำไมวะคือ คือ
คือ
ไอ้นั้นก็ติดเชื้อซอมเออแวมไพร์มาอันนี้มาติดเชื้อซอมบี้อีก
<laughs> เจ๋
โชคชะตาไปเรากลับไปตรงนั้น
โอเค
หน้าเริ่มซีดไหม
โอ้
หน้ากูซีด
น่าน่า
โอ้ยอาหารจะหมดลืมดู
โอ้
โอ้ย
เอ้า มีมีขนมปังอยู่
โอ
อ๋อ้ โอเคยังยังพอนั่นได้อยู่
อันนี้เป็นเชื้อหรือว่า มันมันเชื้อหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรวะอ๋อเป็นเพราะอาหาร
อ๋อเพราะน่าจะเพราะใกล้พอใกล้ตายไหม พอยิ่งใกล้ตายปุ๊บแม่งมันจะแบบตึกๆอะไรสีดำอ่ะ
เฮ้ยเราได้เอาฟางมาปะไปตีฟางก่อนไหม
เนี่ยก็ตรงนี้พี่อ่ะที่จะสร้าง
เอาที่สูงๆเนี่ยวะ
โซๆอ่ะ
ตรงเนี้ย ประมาณตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวระหว่างที่นายทำบ้านอยู่ฉันจะลงไป
ไม้ชมพู
หาเหมืองเพราะว่ามันต้องหาอะไรมาทำกับข้าวอ่ะไม่งั้นตาย
อือฮะ
ไม่ใช่ใครจะตายหรอก
<laughs> เย้
มันมีเสือวะ แล้วเสือมันโจมตีอะไรปะเนี่ย
ฮะ โจมตีดิเสือบ้านไหนเขามาโจมตี <laughs> เชี่ยเริ่มตาลายกับไอ้อะไร shader นี่ที่หมายเลย
shader ไอของมันปะ
ใช่
นั่นแหละโคตรเบลอร์เลยก็เลยไม่ใช้มัน
คือมันเริ่มเวียนหัวตอนเวลานั่นน่ะหันหันซ้ายหันขวา
ใช่ไง ยังไม่ยังไม่ทันเข้าถ้ำอ่ะเสียงซาวแม่งประโคมมาละ
อืมอยู่ในใจผม
ไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง โอ้ต้องออก อืม
มีเยอะเลยเหรอ
เยอะ แล้วเดินโคตรเร็วถามจริง
ไม่ก็กะไม่ก็มาขุดหินแถวบ้านนี้ก่อนไหมเพราะมันมีหินอยู่
มันต้องหา ถ่านไงไม่ใช่หินหรอกที่ต้องการอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวถ่านเอาเป็นว่าพับ
ติดเชื้อขั้นสองถามจริงกูโดนกัดจนติดเชื้อขั้นสอง
เชีย
โอ
เจ๋งว่ะเพื่อ้น
ย
พ่อมึง มึงบอกมึงบอกว่าเสือไม่ทำร้ายเหรอไอ้เหี้ยไม่มาขู่กูเลย
อะไร โอ้ยไม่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 
เสือเข้ามาแล้ว โอ้เชี่ย เจมส์อ่ะ
แม่
แม่ โอ้ เสือไม่ทำร้าย กูโดนทับเลยเหี้ย เหี้ยเลย
โอ้ย
กูกลับมาเกิดบ้าน
คุณพี่เอามอสอะไร ตีแรงติดเชื้อขั้นสองอีก
เอารักษาไปเลยเพื่อนกูให้
โอ้ยมันอยู่ไหนแล้วนะ
กูกำลังเดินกลับ แม่งเลย
ตาแดงเอ้ยติดไรเอ้า ติดไร
แล้ว
ช็อตกันเลยแล้วกัน ตูสวรรค์ที่มาพ่อมลูกเอ้ย
สองเกียร์
อะไร
ตายไหม เป็นไรเจม
เมื่อกี้คืออะไรเมื่อกี้คืออะไร
ไม่รู้แต่กู กูกำลังเก็บของเอาของกูอยู่ไหนเนี่ยโอเค สวย
อืมนัดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเองทำทำกล่องแยกกันเลย
อ่า
เฮ้ย
อะไร
ตีทำไม
ไม่ติไม่
โอ้หิว
เชื้อ
หิว
อ๋อหิวเหรอ
ไม่ใช่หิวไม่ใช่ มันหิวเร็วมากอะแม็ก
ว่าเชื้อ อ่า
อ๋อนึกว่าโดนตี
น่าจะพอเมื่อกี้
ต้องทำบ้านละจริงๆต้องทำรั้วต้องทำอะไรสักอย่างอะ
อืม อ่า
คุณพี่ต้องทำเร็วๆเลยนะครับ
อืม
เนี่ยเสียงอะไร
แต่ว่า
มันมีเสียงนะเว้ยเสียงแบบเฮิงอะตรงนี้เลยอะตรงนี้อะ
ไม่นะกูว่าน่าจะมาจากมึงแม่ง เดี๋ยวกูช่วยปลดทุกข์ให้เพื่อน
แมว
สร้างสร้างกำบังก่อน
เอ้ยเตียงใครเตียงใครเนี่ยอ๋อเตียงนี้ อันนี้คือปลอดภัย
ใช่ปลอดภัย
แน่ใจสองบล็อกเลยนะ
พวกผี ใช่ผีโง่พวกนั้นมันกระโดดมากกว่านี้ไม่ได้เออมีดีอีกไหมมันได้เท่านี้
นอนเถอะ
โอเค
อืม
แล้วกูก็ต้องมาเคลียร์ออกไอ้
ใช่ครับเพราะวันนี้คุณจะต้องทำ
ทำบ้าน
ใช่ครับผมจะไปหาของ
เออ
ไปคำของต่อ จะก่อนไป ขออนุญาตเลย
อะไร
ทำมาเนี่ยที่ขุด ดินกัน
อ๋อ มึงจะร้องอะไรกันนักหนาวันนี้อุ้ย แม่งเลย กากา
ค่าความหิวของอาหารลดเร็วมาก
อืม คือเหมือนยิ่งขยับเยอะๆหรือทำอะไรเยอะๆแม่งก็ลดไวอ่ะ
ใช่ นี่ผมมาลงถ้ำรอบที่สามแล้วนะครับหวังว่าจะไม่มีอะไร แต่หวังอย่างนี้ที่ไรเจอทุกรอบ
อืมเพราะฉะนั้นอย่าหวังดีกว่า
แต่ประเคนมาให้ความชิบหายแบบ อุ้ย
อะไร
ตกใจหิวข้าวโอ้
ไอ้
สะดุ้งเลย
อุ้ยทีแม่ง แหมนึกว่าเจออะไร
โอ้แล้วมีหมามันไม่ใช่หมาม้า ม้าซอมบี้
อืม
ผมกลับมาที่หมู่บ้านนี้เพื่อมาเอาที่ทำอาหารครับเตาสโมก
เจ๋ง คือไปขโมยเขาใช่ไหม
หมู่บ้านนี้เฮ้ย iron golem หายไปไหนวะ อ่ะ
อืม
เอ้า
ไอเจมส์เกิดอะไรขึ้น
คือ iron golem มาจมหิมะตาย
ฮะ what the
โอ้
อ้าว <laughs> เจ๊ สวัสดีเพื่อน
เฮ้ยอะไร อะไร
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 อะไร คืออะไร ทำไม
อะไร
กูอยากรู้แล้วดิ
เราดูเราดูในคลิป เมื่อกี้คือคุณด้วยความหวังดีไง กูก็คิดว่า
อ่า
อ๋อจะทุบหิมะช่วยมันแม่ง มันฟาดกูทีบินเลย
เจ๊
โอเคหายติดเชื้อจริงๆแสดงว่า
อืม
อ๋อแล้วเหมือนว่าไอเชื้อเชื้อนั่นจะทำให้หิวเร็วด้วย
อ่าฮะ
ดูงี้น่าจะตายตั้งแต่แรก
บอกแล้วให้ตะกั่วกูเข้าไปในหัวมึงมันจะช่วยได้เยอะเลย
ดูดิไอ้เหี้ยความคิด แค่นี้ก็ติดอยู่ที่เดิม เฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไรอีก
เจอร่างตัวเองที่เป็นซอมบี้แล้วถือดาบแบบติด enchant ด้วยแต่อันนี้กูไม่ทำ enchant เลยไอ้เว้ย มึงบ้าปะเนี่ย
สุดยอด โอเค
เออแล้วแต่มัน
ใช่
คือไม่ช่วยผมไม่ช่วยแล้วครับเพราะเมื่อกี้ผมช่วยแล้ว โดนครับผม
ทำ โดนแบบ <laughs> กรีดร้องไง
ซูเพกอะ ซูเพกอะเมื่อกี้
แสดงว่าสมมติถ้าติดเชื้อแล้วตายก็กลายเป็นซอมบี้โอเค
ใช่
ก็จะเอามาแต่งตกเอ้ยเอ้ยลิ้นพันตกแต่งบ้าน
ขออนุญาตนะครับลุง ขออนุญาตขโมย
เออ
มันคืออะไรเนี่ย
อืม
โอ้ไม่หอม เอ๊ะ
เอ๊ะ อืม
อืม
เชี่ยบ้านเขาฟุ้งฟิ้งเลยเจมส์
ยังไง
คือแม่งสีชมพูเป็นเสม็ดอะไอ้เชี่ย แน่ใจนะพวก
แล้วทำไมบ้านเราจม
ก็กะว่าจะรอให้มาขุดไง
<laughs> เอาโอเคโอเคโอเค เพียงคู่ไอ้ไอ้นี่
อืมใช่เลยอืมถอด
คิดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ถอดเสื้อแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเห็นว่าระดับแม่งเพิ่มเป็นเก้าแล้ว
เฮ้ยมันมืดแล้วมันมืดแล้วมันมืดแล้วนอน
ระดับเป็นเก้าแล้วว่ะ สิบโอ้โหหนึ่งจุดหนึ่งแล้ว สวยครับ
โอ้โห จบครับ
เต็มตัวมัน
จบจบเพียงแต่เท่านี้ครับคลิปแรก
ใจเย็นบ้านยังสร้างไม่เสร็จเลย
คลาสสองกับบ้านสร้างเสร็จพอดี
เชเอาไปเสร็จ part นี้แหละไม่ต้องไอ้นั่นเยอะ
ติดจริงติดงอมแงมเลยมันจะมืดอีกแล้วอ่ะ แต่ไม่เคยเดินมาสำรวจตรงนี้เลยมันมีแล้วอุ้ย
ใช่ มีอะไร
อุ้ย What is that
คือ ฮะ What the fuck is that?
โคตร ใหญ่